สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง ploy boow chanel นะคะ วันนี้ อ้าวเด็กๆ วันนี้คุณครูมีข่าวดีจะมาบอกจ้า ข่าวดีอะไรเหรอคะคุณครู วันนี้นะจ๊ะ เราจะไปเที่ยวทัศนศึกษาบนเขากันจ้า เย้เย้เย้ ดีใจสุดๆไปเลย งั้นไปกันเลยไหม ไปกันเลยค่ะ ไปกันจ้าเด็กๆ ค่ะคุณครู รถคันไหนเหรอคะคุณครู รถเบาะนิ่มๆใช่ไหมคะ นี่อย่าคิดไปไกล รถกระป๋องแบบนี้นี่แหละ โอ้คุณครูว่า นั่งหน้าโอ้ ไม่เป็นไรหรอกจ้า คันไหนก็นั่งได้เหมือนกันนั่นแหละ ค่ะคุณครู ไปกันเลย อู้ นั่งหลังก็เย็นเหมือนกันเนาะ ใช่ใช่ คุณครูคะอย่าขับแรงนะคะ จะขึ้นเขาแล้วนะ ระวังตกกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆ ค่ะคุณครู ไปจะถึงแล้วเด็กๆ ครับคุณครู ว้าว สวยจังเลย เขาก็สูงมากเลยถ้าเกิดตกไปนี่คือตายนะเนี่ย ใช่ไหม ตรงนี้นะเด็กๆ ตรงนี้คือการแสดงหุ่นยนต์ เห็นไหมจ๊ะ นี่เขาแสดงเป็นหุ่นยนต์ ว้าว เท่มากๆเลยครับคุณครู เห็นไหมตัวใหญ่ก็มีนะ เห็นไหม ตัวเล็กก็มี โอ้ คุณครูครับเขาทำได้ยังไงล่ะครับ ครูก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ เห็นเขาบอกมาอย่างนี้ ไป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 ที่พักเรากันเถอะครับคุณครู ไปอีกนะจ๊ะเด็กๆ ครับคุณครู นี่คุณครูจะให้ดูอะไร ดูอะไรเหรอครับ นี่นี่นี่ตามครูมาเลยตามครูมาเลย นี่ไงบ้านหัวใจ ว้าว บ้านหัวใจเลยเหรอคะคุณครู สวยจังเลย ใช่ไหมล่ะ ฮ่าฮ่า ไปไปใจเย็นแล้วเนี่ย ต้องไปที่พักกันอีก โอ้อะไรอะคุณครูยังดูไม่ จบเลยอะ ไปค่ะไปเลย ว้าว ที่พักของเราอยู่ไหนล่ะจ๊ะ อยู่ไหนนะ เห็นที่พักของเราหรือยังจ๊ะเด็กๆ ยังเลยค่ะคุณครู นี่ไงคะ ว้าว สวยจังเลย ลงมาดูก่อนเร็ว สวยมากๆเลยค่ะ อ้าวเด็กๆ วันนี้ผ่อนคลายกันนะจ๊ะ อ้าวเด็กๆ กินข้าวได้แล้ว เดี๋ยววันพรุ่งนี้คุณครูจะพาไปดูสัตว์บนเขากัน ครับครับค่ะค่ะค่ะคุณครู อ้าวเด็กๆ กินเสร็จแล้วก็เข้านอนได้แล้วนะ ค่ะค่ะครับครับ โอมกระจกวิเศษจงบอกข้ามาเถิด แถวนี้มีเด็กๆบ้างไหม นี่ไงท่านแม่มด มีเด็กๆมาเข้าค่ายอยู่พอดีเลย ดีล่ะ ฉันจะต้องไปจับเด็กๆมา <laughs> เสร็จฉันแน่เด็กๆ <laughs> ฉันจะได้ยาอายุวัฒนะของฉันแล้ว <laughs> อยู่ไหนกันจ๊ะ โอมจงหลับจงหลับจงหลับ เพียง โอมจงหลับจงหลับเธอเด็กน้อย หลับไปซะ ตามมาเด็กๆ พวกแกอยู่ในต้องมนต์สะกดของฉันแล้ว <laughs> ใกล้ถึงบ้านฉันแล้วนะจ๊ะเด็กๆ ตามมาเลย มาจ้ะมาจ้ะ คุณป้าอย่าทำอะไรพวกเราเลยไม่ได้ พวกแกคือยาอายุวัฒนะของฉัน ฮิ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  โอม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 เพียง โอมเพียง คุณป้าปล่อยพวกเราไปเถอะ คุณครูช่วยพวกเราด้วยคุณครูคะคุณครูช่วยพวกเราด้วยนะคะ อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ เด็กๆหายไปไหนหมดล่ะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลำบากฉันอีกละ ไหนดูซิ แถวนี้ก็ไม่มี จะมีไหมเนี่ย ตรงโน้นล่ะมีไหม หายไปไหนกันหมด เฮ้ย ไม่มี เฮ้ย ดื้อจังเลยเนี่ย หรือว่าอยู่ ตรงรถนะ ไม่มีอีก ฮะ เด็กๆหายกันไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน ใช่สถานีตำรวจไหมคะ ขอแจ้งเหตุหน่อยค่ะ มีเด็กหายค่ะครับได้ครับเดี๋ยวจะไปตอนนี้ล่ะครับ ไปเร็วพวกเราคุณครูแจ้งมาว่ามีเด็กหายบนเขาไปเร็วพวกเรา ค่ะค่ะ คุณครูครับเด็กหายตรงไหนเหรอครับ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพอฉันตื่นขึ้นมาเด็กๆก็หายไปหมดเลยค่ะฉันหาจนทั่วแล้วก็หาไม่เจอ เดี๋ยวผมจะช่วย คุณหาเองครับ ขอบคุณมากนะคะคุณตำรวจ ไม่เห็นเลย อยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย หรือว่าเราต้องไปดูอีกที่หนึ่ง คุณครูครับ เดี๋ยวเราขอไปตรวจบนเขาก่อนนะครับ ค่ะค่ะบ้านใครล่ะเนี่ย มาตั้งอยู่กลางหุบเขาแบบนี้ น่าสงสัย เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันก่อนดีกว่าไหม ได้ครับ ได้ครับ ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอ้โห ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ เด็กๆ เด็กๆ อยู่ไหนกันครับ เด็กๆ เด็กๆ อยู่ไหนกันคะ เด็กๆ ครูมาแล้วค่ะ เด็กๆ อยู่ไหนกันครับ ฮะ ใครกล้าบุกรุกสถานที่ของฉันนะหน่อย พวกแกกล้าดีไงมาบุกรุกสถานที่ของฉัน คุณครูครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยพวกผมด้วยครับ พวกผมอยู่ข้างบนครับ ช่วยด้วยค่ะ คุณครู ฮะ เด็กๆ อยู่ข้างบน ฉันได้ยินเสียงเด็กๆ จริงเหรอครับ ใช่ค่ะ ใช่ พวกแกกล้ามาบุกรุกสถานที่ของฉัน พวกแกต้องเจอ นี่แน่ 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 ไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ